ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางซาลีฮะตาเยะ ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านสุไหงบาลา ประวัติการศึกษาจบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเมืองนราธิวาส จบมัธยมที่โรงเรียนนราสิกขาลัย จบปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูยะลาหรือปัจจุบันเรียกว่าราชภัฏยะลา สำหรับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีความประทับใจ รู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานมีให้ความเคารพ ความห่วงใย มีน้ำใจ ประทับใจในทุกทุกเรื่องที่น้องๆทำ รู้สึกว่ามีความเสียดายมากที่จะต้องจากน้องๆไป ขอให้น้องๆตั้งใจทำงาน แล้วก็ขอให้น้องๆโชคดีในการทำงาน โชคดีในชีวิต ทุกเรื่องที่น้องๆดำเนิน ดำเนิน ดำเนินไปนะคะ ความประทับใจนี้จะเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไป ขอให้น้องๆคิดถึงกะฮะตลอดไปนะคะ กะฮะก็จะอยู่ จะ จะให้น้องๆก็อยู่ในใจของกะฮะตลอดไปเช่นกันสำหรับนักเรียนนะคะ นักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงบาลานะคะ ก็เป็นนักเรียนที่น่ารักนะคะ แต่ละรุ่นที่จบไป สิบแปด รุ่นแล้วนะคะ คนที่จบแล้วก็ยังวนเวียนมาหา มาพบเจอมาทักทายนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ อยากจะพูดถึง อยากจะบอกเล่านะคะถึงความรู้สึก ที่ได้ร่วมงานกับคุณครูซาลีฮะห์ตั้งแต่ได้ ร่วมงานกันนะคะตอนนี้ก็น่าจะเจ็ดปีเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะคะ อยากจะบอกกะฮะว่ากะฮะเป็นคนที่ทำให้ผอ.นั้น ใจเย็นมาก คือก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนนะคะ เข้ามาถึงปั๊บก็อยากจะปรับบริบทเนื้องานของโรงเรียนนะคะ แต่ลืมมองถึงความเป็นจริงนะคะว่าที่บริบทที่ผ่านมาเป็นยังไง จนทำให้ได้มาร่วมงานกับกะฮะ ได้มาคลุกคลีกันจนรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่เนาะมันทำให้เรารู้ว่า เราต้องดูพี่เขา พี่เขาทำให้ ส่วนตัวเนี่ย ที่มารับหน้าที่เป็นผอ.เนี่ยเป็นคนใจเย็นใจเย็นมากๆทำให้เรารู้สึกว่า กะฮะเป็นต้นแบบ เป็นต้นแบบของความมีอีหม่าน นะคะ เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด ไม่ว่าผอ.เองจะมอบงานอะไร กะฮะจะเป็นคนที่ส่งเป็นคนแรกอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นแผนการสอนก็ดีสื่อการเรียนรู้ก็ดีหรือแม้แต่การรายงานโครงการ ทำสื่ออยากจะบอกกะฮะตรงนี้ว่าสิ่งใดนะคะที่ผอ.ทำให้ กะฮะรู้สึก ไม่สบายใจ นะคะ รู้สึกไม่พอใจกับผอ.คนนี้นะคะผอ.เองก็ ขอโทษนะคะแล้วก็ขอมาอัพจากใจนะคะ แล้วก็ผอ.ก็ขออวยพรให้กะฮะนะคะว่า ชีวิตหลังจากนี้ก็ขอให้กะฮะนั้น มีแต่ความสุขนะคะมีรุสกีมีบารอกัต นะคะ ทางสุไหงบาลายังยินดีต้อนรับเสมอ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
จากการที่ได้ร่วมงานกับคุณครูซาลีฮะหรือว่ากะฮะนะคะเป็นเวลาสิบห้าปีแล้วค่ะ ตัวเองคิดว่ากะฮะ เป็นได้ทั้งเพื่อนที่ที่สามารถเป็นแบบอย่างในทุกๆด้าน ทุกๆเรื่องและทุกๆอย่างสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในโรงเรียนได้เป็นอย่างดีแล้วก็คณะครูในโรงเรียนก็ถือว่ากะฮะเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่อง การสอนหรือว่างานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อ่าอีกไม่กี่วันแล้วที่กะฮะ จะได้พักผ่อนนะคะก็ขออวยพรให้กะฮะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มีโอกาสได้มาร่วมงานกับโรงเรียนบ้านสุไหงบาลา บ้าง ต่อไปในอนาคต
สลามอะลัยกุม วันนี้ ครูครูจะครูซาลิฮะจะจะเกษียณ ในในเดือนตุลาแหละ ฮะในตุลาแล้ว ผมก็ สุขซึ้งเขาที่เขาจะจากไป ในฐานะเขาเป็นพี่ พี่พี่สาวและเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านสุไหงบาลา ผมซึ้งมากที่เขามา ย้ายมาอยู่บ้านสุไหงบาลาเพราะ นักเรียนรักรักคุณครูมาก วันนี้ เขาจะจากโรงเรียนบ้านสุไหงบาลาขอให้ เขามีสุขภาพแข็งแรง และ ช่วยสังคมไปตลอดไปนะครับครับดีครับ
เทอมนี้ครูก็จะเกษียณแล้ว หนูขอบอกว่าหนูรักครูค่ะ
ขอให้ครูมีอายุยืนยาว
ก็ขอให้คุณครูมีความสุข และขอให้คุณครูมาเยี่ยมพวกหนูด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าครูจะไม่อยู่ที่โรงเรียนนี้แล้ว พวกผมก็จดจำครูไปตลอด พวกผมรักครูที่สุดในฐานะของครูอาจารย์ชั้นปีที่สาม พวกผม ผมก็เคยเป็นลูกศิษย์ของครูมาแล้ว ผมขอบอกว่า ผมรักครูที่สุดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ครูอยู่ข้างๆหนูและให้กำลังใจหนู
ผมรักครูซาลีฮะ และขอให้ครูมีความสุข
ก็ยังว่านะครับ ชีวิตต่างก็ต้องเดินทาง ในที่สุดเราก็ต้องเดินทางมาถึง ช่วงที่มันตัดกันในระยะเวลาหนึ่ง สำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่แดนไกล เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสร่ำลากันซึ่งซึ่งหน้า ผมก็แค่อยาก ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฝันให้ไกล บินให้สูง จนกว่าจะถึงวันที่เราได้พบกันใหม่อีกครั้ง
Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows.